มา อันนี้เราอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองจ้ะป่าเสม็ด มีลานกางเต็นท์ด้วยหรอ นี่ แผนที่จ้ะ แล้วก็ บอกว่านี่เราอยู่ตรงนี้ เขาให้เราพายไป ไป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 ปุ๊บ ทางที่หนึ่งคือไปทางนี้ไปนี่ อ๋อไปได้สองทาง วิ่งเข้าหาคอนเทนต์ จะเอาไหมเสื้อกันฝน
ไม่เอา
ไม่เอาแล้วใช่ไหมคิดว่ามันไม่หนักกว่านี้ใช่ปะ วันนี้เราจะเปียกไหม เฮ้ยมันคือเมฆเหรอ
ใช่
ปะอุดหนุนปตท. เราเอาแต้มปูการ์ดแลกด้วยได้ปะ
อ่ะ วันนี้วันที่29นี่หว่าใช่ไหม
เอาลำเดียวก็พอ ใส่ชูชีพจ้ะ เราต้องมีการ ให้ความปลอดภัยของตัวเอง
อุ้ยเพียบเลย
โอ้ย ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคน ถอดรองเท้าไว้ที่นี่เหรอฮะ
ใส่ไปด้วยก็ได้ ใส่ได้
โอเค แอบกลัวเหมือนกันนะ
ถ่ายรูปก่อน โอ้ย
การท่องเที่ยวแบบว่า จริงๆไม่มีอะไรเลยนะ คิดว่าเข้าไปลึกกว่านี้ก็คงเป็นแบบนี้ปะ
ไม่มีสวย
อ๋อเหรอ
ถ้าไปถึงเสม็ดอะ ที่เขาบอกว่า
อันนี้ออกทะเลปะ ออกทะเลเหรอ
ไม่ออกไม่ออก
ไม่มีคอนเทนต์เลยอ่ะ
ไม่ข้างหลังถ่ายสวยนะ
จริงเหรอ
เขาเรียกว่าฟุตแบบ
insert เหรอ อันนี้คือ record อยู่
เธอก็จะได้ อ้ากลัวไม่เอาดีกว่าไหม
หันไม่ได้ หันไม่ได้ไม่เอา เรือโค้งมากมึงกูตกใจ
ไปไหม
อย่างนิดนึงคือใจแป้วอ่ะเข้าใจว่าแบบ
มันนั่งหน้าด้วยไง
ใช่คือเป็นคนกลัวน้ำ
โอ้ฉันก็กลัวแล้วมึงชวนมาทำไมเนี่ย กลัวทั้งคู่เลย
แบบเที่ยว แบบว่าธรรมชาติมากเลยค่ะ
มีนกนกนกนู่นน่ะซ้ายมือซ้ายมือนั่นน่ะซ้ายซ้าย
ไหน ซ้ายซ้าย
นู่นนู่นนู่น
ไหนวะ
นู่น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 สองตัวนู่น
เข้ามาข้างในแล้วเห็นไหมไม่ได้ต่างจากเมื่อกี้เลยอ่ะ
หาเรื่องพูด
เอ้ยแต่ว่ามันแอบมีสองสีอยู่นะอันนั้นอันสองสีอันนี้ออกเข้มปะอันนั้นแบบ
มีอะไรนะ
อมชมพูมันคือมันน้ำกร่อยเหรอติดทะเลเหรอหรือเป็นน้ำทะเลเลยไม่ใช่สิบัวมันอยู่น้ำจืดไม่ใช่เหรอ
น้ำ เออมันจืดก็ได้
แล้วก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยไงประเด็น
เก่งซะด้วย <laughs> แต่สนุกดีนะ คือแบบไม่มีแดดไงเลิศตรงนี้แหละ
ใช่
แกมีฝนนิดหน่อย มีชาวบ้านมีเสื้อกัน
แต่แค่แม่งปวดหลังไปหน่อย
เออใช่อยู่แล้ว เหมือนต้องเอาขาขึ้นเนาะมันถึงจะสบายนั่งยืดเมื่อกี้แล้วแบบ
เมื่อย
จังหวัดอะไรที่มันมีสีแดงบัวแดงอ่ะ
บัวอุดรหนอง
เข้ามาข้างในแล้ว ก็แอบเก๋อยู่นะมันคืออุ๊ย
เก๋เหรอ
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มัวแต่มองทางเหมือนกัน
เออเออโอเค นี่
มัวแต่มองทาง
เราต้องพายซ้ายแล้วทีนี้ เดี๋ยวนะ คนที่ดูก็จะเวียนหัวหน่อยนะ ขนาดฉันไม่ได้ดูฉันยังเวียนหัวเลยตอนเนี้ย
เราต้องรอดสะพานหรือว่าเราต้องไม่รอดคะ
อ่ะเอออืมอ่ะ
ต้องรอดมั้งคะลืมถ่ายรูปมาด้วยโอ้ my god
รอดไหมเขียวนั่นไงตรงสะพานมีสีเขียวใช่ไหม
ต้องรอดแล้วแหละมั้ง
เฮ้ยใช่ปะวะเอาละ
มีปะ
เอา จริงเหรอ
ต้องรอดแหละเจอรูปอะ
เพราะว่าตรงนี้ไม่มีธงอะไรนี่
น่าจะต้องรอดค่ะ
เราขึ้นไปบนนี้เลยไหม
ไม่ใช่เราซ้ายก่อนเออซ้ายก่อนเดี๋ยวมันจะไปยาก
ฮะซ้ายเหรอ
ไม่พายซ้ายให้มันหมุนก่อน
อย่าอ้าใช่ เออเออเออ
ไปรอดสะพาน
นี่แหละถูกแล้วลอดสะพานเนาะ นะ เราก็ต้องมุดใช่ปะ
เลยค่อยๆไป
ไป เอารูไหนขวาใช่ไหม
อยู่กลางเลยเนาะ
นี่นะ คัดขวาไป
หลบยังไงอะก้มไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนอนดีกว่า
นอนเหรอมึงนอนไปเลยมึง
ลงนอนได้ปะ ไอ้เหี้ย
แล้วกูล่ะ
ไกลมากไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกู จะตกน้ำไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง ไอ้เหี้ยไม่ได้ตั้งตัวทำไมเป็นอย่างงี้วะ เออ
ไอ้จังหวะเมื่อกี้ง่ายเยอะไม่ได้
อีกใจหนึ่งก็คือกลัว แบบคว่ำมา
ดีนะมากับเขาจอยช่วย
ไม่เหนื่อยว่ะ
เขาคงไม่ลึกมากพอ
มันกลับได้ปะ
กลับเลยเหรอ เออ มาขนาดนี้
มา ฉันจะตั้งกล้องไว้นะ
อย่าตกก็พอ
ไม่ตกหรอกถ้าคว่ำก็คว่ำอยู่ในเรือนี่แหละ นี่ทุกคน จะได้เห็นฉัน แน่ไป อุ๊ย
มันเขาไปเร็วจัง เพราะว่าเราโดนสะพานเมื่อกี้
เรายังตกใจอยู่ตั้งไม่ได้แล้วทุกคน อันนี้เรียกอะไรอ่ะ
ขอยาก
ตะไคร่ จริงๆมันคือต้นไม้ที่อยู่ในน้ำได้เหรอไอ้พวกเนี้ยหรือว่ามันท่วม แบบเป็นฤดูของมันเหรอ
ต้นเสม็ดไง
เสม็ดเหรอ
ต้นทำได้
พายเรือกัน ต้องมากับผัวเนาะ เห็นพี่แบบลง story ว่าแบบมาที่นี่แหละฉันก็แบบแซว หวานเนาะพี่บอกตีกันจะตายห่า <laughs> ไป
คนเดียวไง มันเหมือนกับแบบว่า
นี่
ต้องหยุดเลยไง จะถ่ายตามพวกเธอเรือฉันก็ตามไม่ทันถ้าฉันหยุด เหมือน
ถ้ามาเย็นๆเนาะน่ากลัวมืดๆอย่างเงี้ย
เอาแค่ฝนตกหนักเนี่ยก็น่ากลัว
แต่เราโอเคนะที่ว่ามันไม่มีแดดอะวันเนี้ย ไปต้องลองมากันทุกคน <laughs>
ไปอะไรของมึงเนี่ย
ก็เก่งว่าล่ะพายมือเดียวอะ พายเคยพายตอนปีหนึ่ง9 ปีที่แล้วอะ ที่มอมีแบบมีแบบเนี้ยให้พาย เดี๋ยวจะเลี้ยวละ แล้วก็ต้อง เอ้ยเราจะมาสอนทุกคนพายเรือ
อุ๊ยตรงนี้สวย
ถ้าสมมติเราจะเลี้ยวขวาเราก็ต้องพายซ้าย นี่ นี่เห็นไหม ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเราก็ต้องพายขวา นี่ เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
อย่ารีบดิอย่ารีบดิ
มามันเป็นป่าแบบนี้ เฮ้ย
โอ้เขายืนได้ด้วยเอิร์ธยืนมาถ่ายรูป
เป็นอีก feel หนึ่ง พายทำไมให้เมื่อยมือวะเนี่ย ทำไมเราไม่เอาเรือแบบนี้
โอ้เขายืน
มีคนขับให้ใช่ปะชนชน
เอาตรงไหนใช่ไหม
เดี๋ยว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  เออไป
โทษนะคะ โทษนะคะพี่มันตรงไปได้ไหมออกไปได้ไหมหรือว่าต้องกลับทางนี้เท่านั้น
เข้าไปเหรอ
ต้องย้อนกลับไปทางเดิม
ตื้น อ๋ออยู่แค่นี้
ทางเขียว ไปเขียวเอา
เขียวไปมารอบนึงแล้ว
ว้ายว้าย มือมันโดน
ลอดใต้สะพานวนเขียวรอบนึงแล้วก็วนกลับมาลอดอีกรอบนึง
ไป
จะเข้ามาทางข้างในไง
ไม่จะมาเข้าดูตรงนี้ไง จะมาดูสีส้ม
ไปอ๋อก็คือจบแค่นี้ละ
อ๋อน้ำมัน
โอ้ย จะนั่งพักแป๊บหนึ่งปะ
ไปยัง
หรือจะรีบกลับ
ไปยัง
ปะ
ไปกลับ เฮ้ย
แก กดดันมากมีเรือตามมา เราก็แบบว่า เหมือนมอไซค์ขี่ขวางเลนอะ ไป
โยก
ไปแล้ว
มึงจับไม้ดีๆนะไม้ก็ตกนะ
หนึ่งชั่วโมงกับชั่วโมงครึ่ง
โดนหีวะเนี่ยมองไปหี
<laughs> อี
ก็มันเลนวายอ่ะ
ไม่เห็น
เออมันเห็น
บอกว่าไม่ให้ถ่ายหน้าไง
เออใส่ ใหญ่ดิ
อีสัส สภาพฉันเปียกไปหมดเลย นี่ไงมันต้องมีถ่ายรูปแบบนี้ปะ ดูนี่เนี่ย ถ่ายมาจากต้องขึ้นไปบนสะพานแล้วก็ถ่ายมา
สะพานนั้นใช่
ดูสภาพเรา เปียกไปครึ่งตัว ไม่ได้เปียกน้ำเปียกฝนอะไรนะเหงื่อ
เอาก็ควร จะ heart rate 120มาแหละ
เรายังจะไปจักรยานกันอีกไหม
เอาไหม <laughs> ไปนั่งในรถก่อนได้ไหม
ได้ เหนื่อยมาก พักก่อนแป๊บหนึ่ง